เด็กที่มีภาวะสมองพิการ มักจะต้องเผชิญกับความยากลำบากในการทำกิจวัตรประจำวัน รวมถึงการยืนและการเดิน ทำให้ไม่สามารถทำกิจวัตรประจำวัน หรือเข้าสังคมกับครอบครัวและผู้อื่นได้ เทซอร่าเปิดตัว เอ พี ที อุปกรณ์ออกกำลังกายที่ได้รับมาตรฐานเครื่องมือแพทย์ ซี อี และ เอฟ ดี เอ จากประเทศไทยและต่างประเทศ ออกแบบมาเพื่อช่วยเหลือเด็กที่มีภาวะสมองพิการ เอ พี ที สามารถนำมาใช้ที่บ้านได้ โดยวางไว้บนโต๊ะหรือที่พื้น เอ พี ที สามารถเปลี่ยนมือจับหรือแป้นรองเท้าได้สำหรับการใช้งานทั้งแขนหรือขา อุปกรณ์สามารถทำการฝึกได้หลายรูปแบบไม่ว่าจะเป็นโหมด Passive สำหรับผู้ป่วยที่มีเรี่ยวแรงน้อย และในโหมด Active ที่ผู้ป่วยสามารถออกกำลังกาย โดยเลือกระดับแรงต้านได้ เอ พี ที ยังสามารถรับรู้ได้ถึงความตึงตัวของกล้ามเนื้อที่เพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว โดยอุปกรณ์จะหมุนในด้านตรงกันข้าม เพื่อลดการหดเกร็ง อีกทั้งยังมีอุปกรณ์เสริมเป็นเกมที่จะทำให้การออกกำลังกายสนุกยิ่งขึ้น อุปกรณ์เสริมที่เป็นเซ็นเซอร์ สามารถบันทึกข้อมูลการออกกำลังกาย ช่วยให้ผู้ป่วยเห็นพัฒนาการของตนเองได้ อุปกรณ์ออกกำลังกาย เอ พี ที สามารถนำไปใช้เพื่อออกแบบโปรแกรมการออกกำลังกายที่เหมาะสมสำหรับผู้ป่วยแต่ละคน ที่มีข้อจำกัดและอาการของโรคต่างกันได้ สามารถใช้ได้ทั้งในเด็กและผู้ใหญ่ที่มีภาวะสมองพิการ อุปกรณ์ เอ พี ที ได้รับความสำเร็จในการเพิ่มคุณภาพชีวิตของผู้ป่วย และได้รับการยอมรับในงานวิจัยมากมายทั่วโลก บริษัท Prapatsorn Engineering Supply Co. จำกัด ตัวแทนจำหน่ายอย่างเป็นทางการในประเทศไทย